นั่นน่ะมันเขียนคำว่าอัดนี่นี่ลัดอัดเลยใช่ไหม
ท่านวรสิงห์ทิ้งเอกครับ
นี่ลัดอัดได้เลยนะ เดี๋ยวพออัดปั๊บตึกก็ทีเนียน
รูปร่างนี่โอ้โหครับ8
พอว่า พอหมดสูตรไว้คู่มวยเสร็จนั้นร้านก็กดแชร์ไว้อัดนี่มันจะไปแล้วกดปิดตัวนี้โอเคไหมเพราะว่ายกอื่นก็เหมือนเดิมจับไม่ดี
กับ 2นะครับ 8 กับ 2 ครับ7 กับ 3 9 กับ 1 4 กับ 6นะ โอ้ลงตัวพอดีนะครับ วรสิงห์ทิ้งเอกครับหัวหน้าอุตุ
จับไม่ตรงไง
นะครับรูปร่างสันทัดเนี่ยโอ้โหครับพอวัดพอเหวี่ยงเลยทีเดียว บายให้นิดนะครับว่าทางด้านมุมแดงนี่ฝีมือครับทางด้านมุมน้ำเงินนี่ผังถึงครับ นักชกทางด้านมุมแดงครับ นักชกจาก เมืองป่าไม้สวยรวยเกาะ เหมาะทิวทัศน์ สัตว์น้ำอุดมชมปะการัง ฝั่งเกาะลันตาครับดินแดนอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ นักชกทางด้านมุมน้ำเงินครับนะ เมืองโปงลางล้ำเลิศ วัฒนธรรมภูไทย ผ้าไหมแพรวา เขียวสวยภูพาน มหาทานลำเปา ถิ่นไทยไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะฮะ จากจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางด้านมุมแดงนี่ครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ มุมแดงนี่ชื่อจริงว่า นายอเนกเกื้อชาติครับอายุ21ปี เกิดอยู่ที่บ้านเลขที่75หมู่ที่6บ้านคลองนินครับเกาะลันตาใหญ่ ครั้งสุดท้ายนี่ไปชนะนก ยกที่3เก่งกล้าสโชคกิติชัยที่จังหวัดสตูลครับ หลังสุด ทางด้านมุมแดงนี่ ชื่อจริงครับเรืองศักดิ์สิทธิวัฒน์ชื่อนักมวยครับชื่อธีรวัฒน์ สารสวัสดิ์ นะฮะนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์ ครั้งล่าสุดครับชนะฟ้ามงคลอแสงทวี ที่มหาสารคาม นะ กำลังไล่ครูตามแบบฉบับของไทยครับผู้กับรายการสำหรับคืนนี้ Lady and Gentlemen on the ring in the red corner Championship ทีวีพูล เป็นไทยศิษย์หนุ่มน้อย from ลันตาไอแลนด์ At the blue corner เรืองศักดิ์สิริวัฒน์ from กาฬสินธุ์ ได้รำไหว้ครูตามแบบฉบับกันเลยครับนะ กรรมการใช้กรรมการสุโชคพงผสมชี้ขาดบนเวที อดีตแชมเปี้ยนมวยไทยเวทีมวยราชดำเนิน นะครับ ได้รำไหว้ครูตามแบบฉบับของมวยไทย บรรดาแฟนบัตรมวยที่เคารพครับ นาทีอันระทึกใจที่บรรดาแฟนบัตรมวยได้ให้รับความสัญญา จากอุสมานที่และทีมมวยทุกคนนะ